วันนี้เรามาเรียนการทาสีให้ชิดโคนกันบ้างนะคะ ว่าทาสียังไงให้มันชิดโคนเพราะคนส่วนใหญ่แล้วจะทาไม่ได้ ถามว่าเพราะอะไรก็มีหลายปัจจัยค่ะ ก็สมมติว่าอันนี้คือครูไม่สอนเรื่องการเตรียมหน้าเล็บนะคะ วันนี้สอนการทาสีอย่างเดียวก็เห็นไหมครูจะตั้งปลายไปใกล้โคนที่สุด แล้วก็ดันขึ้นไป เพราะจะมีเจลที่อยู่ในพู่กันนะคะ แล้วก็ดันเจลตรงนั้นนะคะขึ้นไป ให้ใกล้โคนเท่าที่เราต้องการได้เลย ไม่ปีนโคนนะคะ เพราะปีนโคนเมื่อไหร่คือเล็บร่อนนะ เพราะลูกค้า พอเราอบไปเสร็จแล้วลูกค้าออกจากร้านไปลูกค้าสัมผัสได้ ลูกค้าจะเริ่มรำคาญ เริ่มแกะ เริ่มแงะ เริ่มแซะก็มาจากตรงนี้ อย่าลืมปิดปลายด้วยนะคะ ปัญหาของเล็บสั้นนะคะ เวลาเราทาไปเนี่ย ปลายส่วนใหญ่จะปิดไม่หมด ปิดไม่หมดทำไง ก็รอบสองก็ลงปิดอีก ถ้าเราปิดสองรอบ ลง top ก็เหมือนกันนะคะ จะช่วยให้เล็บอยู่นานและก็สวยขึ้นอย่างนี้เลยเห็นไหมคะ เหมือนจะง่ายใช่ไหมเรานั่งดูอย่างที่ครูทำถ้าส่วนที่มันเกินมาเนี่ยครูก็ใช้ไม้ตัวเนี้ยปาดออกไปครูจำชื่อไม่ได้ว่าเขาเรียกไม้อะไร ปกติทำแต่งานนึกชื่อไม่ออกอะก็มาอะไรก็ได้ที่คุณอยู่แต่